สวัสดีทุกคนในยามเช้านะคะ ใช่ วันนี้ วันนี้ม้วนผมแล้ว
สวยมากค่ะวันนี้ เปลี่ยนลุค
ก็เดี๋ยวทำเสร็จเราก็อาบน้ำนอนต่อแล้ว ก็ลุกขึ้นมาแต่งให้เห็นเฉยๆ สวัสดีค่ะทุกคน Good morning สบายใจละ เปิดมามีแบบคอมเมนต์ทุกคนเข้ามาคุยด้วย เย่ ยังไม่ได้ทานเดี๋ยวทานทีเดียวค่ะ วันนี้วันนี้มีถ่ายคอนเทนต์พี่ปอเปียะค่ะ แล้วก็มีไปไลฟ์ของสปอนเซอร์ของกองมุกดาหารเราตอนเย็นนะคะหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ วันนี้มีถ่ายคอนเทนต์มีบวกลบอัด cover เพราะว่าเหมือนยังไม่ค่อยหาย ดีเท่าไหร่ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะอัดได้ไหมนะ เดี๋ยวไปบ้านพี่เก่งก่อน แล้วก็ดูกันว่าไหวไหม Have you eaten? Not yet. ได้เดี๋ยวระหว่างวันพักไม่ต้องห่วงเลย Good morning, dog. You're early. Yes, because I have like to work whole day today, so I have to be early today. กินข้าวยังยังไม่ได้กินเดี๋ยวกินค่ะเดี๋ยวกิน แต่งตัวให้เสร็จก่อน ดื่มน้ำเยอะๆได้เลย ใช่วันนี้หลายงานนิดนึงแต่ว่า แต่ว่าเป็นงานแบบยืดหยุ่นได้ เช้านี้จริงๆมีอัด cover แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าไหวหรือไม่ไหว Good luck with your day. Please don't forget to eat. I promise I won't forget. Good luck for your day too. Have a good day. ดีขึ้นหรือยังก็ ตามที่เห็น <laughs> ดีแต่ว่าเป็นดีแบบยังมึนๆอยู่นิดนึง สวัสดีค่ะ แต่งหน้าเฉียวๆเหรอ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเฉียว อืม
แม่หนูอยากได้ตรงนี้แม่หนูอยากได้ตรงนี้
ฝันเพราะฝันดีแล้วได้เห็นนางฟ้าแต่เช้า เพิ่งตื่นจะฝันดีอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะช่วยกันกดไลค์กดใจได้นะคะ
อืม ก็ไม่ดูในกล้องจะเป็น
วันนี้ยังไม่ติดตะกร้าเพราะว่าไม่มีที่วางของ แวะมาทักทายเฉยๆ ใครอยากซื้อของกดตะกร้าหน้า TikTok ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้แบบอยากมานั่งอ่านคอมเมนต์ อะไรเดี๋ยวปลิวอีก หนูชอบปลิว Where are you going? Do you have to? Yes, I have to work whole day today.
เย็น
พี่เกียว วันนี้พี่เกียวบอกรักหนูหรือยังคะ คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันนะคะ อ๋อ ทำงานกะดึกนอนเช้าเหรอ โอเคได้ งั้นรีบไปพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ได้เดี๋ยวหัดแต่งด้วย แล้วดูไลฟ์เย็นได้เลยค่ะ เย็นนี้มีไลฟ์หกโมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปจนถึงสองทุ่ม แล้วก็ถ้ากลับมาถึงบ้านแล้วยังไหวเดี๋ยวไลฟ์ต่อ แต่ว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมีถ่ายละคร วันนี้หน้าตาสดใสอาจจะ สดใสเพราะแต่งหน้าหรือเปล่า วันนี้ไปทำงานกันหรือเปล่าคะทุกคน วันนี้ลุกไหน ลุกนี่เหรอคะ ลุกแล้วก็นั่ง แล้วก็ลุกแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยแหละ <laughs> Don't forget to eat your breakfast and lunch and be safe. Don't stress yourself. Thank you. วันนี้ฟาร่าไหม วันนี้ก็เป็นแบบลอนเกาแล้วกันลอนเกาหลี
วันนี้เกาหลี
ได้ประมาณหนึ่ง Where to go? Um, today I have to work whole day. Like I'm gonna have live stream with the sponsors around like six P M And also I have to like film some content with uh P-pop Beer, P P the Creative. You guys can stay tuned for the video. สวยจังนะขอบคุณค่ะ <laughs> ดีนะยังนั่งไม่ลุกแล้วก็นอน ช็อตกลับเหรอ วันนี้ไปงานสกลไหม วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ วันนี้มีไปไลฟ์ให้ให้สปอนเซอร์ของกองมุกดาหารค่ะ เพื่อนถามแกนั่งยิ้มอะไรอยู่ <laughs> อันยังเสื้อเหมือนคอเต่าเลย อันนี้ไม่เสื้อ อันนี้เป็นผ้าห่ม หนูห่มไว้จะได้ไม่โป๊ ชมแอดมินไข่หรือยัง ชมทุกวันค่ะ So pretty, thank you.
หยุดตลกก่อนใครตลกอะคะ หนูจริงจังมากเลยนะหนูขายสวยนะวันเนี้ย วันนี้ไม่ขายตลก So good morning good morning ไอ้กิฟสองตัวที่ติดอันนี้ก็คือเป็น accessory นะคะทุกคนก็คือไปอย่างนี้เลยตอนตอนถ่ายรายการก็จะติดไว้อย่างนี้ มันเป็นมันเป็นสไตล์ อยู่ในทุกนาที คือจริงๆวันนี้เราอ่ะมีคิวอัด cover นะคะทุกคนแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้อัดไหมเพราะว่า มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยทุกคนอาจจะไม่ได้รอไม่ได้ฟังเพลงอีกแล้วอ่ะ อุตส่าห์รับปากไว้ว่าจะถ่ายตั้งนานแล้ว วันนี้เดี๋ยววันนี้มีถ่ายคอนเทนต์พี่ปอเปียะค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมีไปไลฟ์ลูกค้าแต่จริงๆอ่ะเราตื่นมาแต่เช้าเพราะว่าตอนเช้าอ่ะมีคิวถ่ายมีอัด cover เพลงเดี๋ยวดูก่อนว่าไหวไหม ขายขำอีกแล้วเมื่อกี้บอกขายสวยอันนี้ไงขายสวยอยู่หนูตลกเหรอคะ <laughs> แล้วแม่หัวเราะแบบ <laughs>
ต้นหอมก็เป็นไข้หวัด
เป็นฟลูเหรอไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นแบบคิดว่าเป็นเพราะว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็พอมันพักผ่อนไม่พอต่อต่อเนื่องกันอะไรเงี้ยช่วงนี้แบบฝุ่นเยอะไงคะก็เลยก็เลยทรุด เพราะช่วงนี้ภูมิแพ้แบบหนักมากเลยอะ ลุคหมอข้าวโพดสองจุดเก้าขวบ Good morning ตอนถ่ายคอนเทนต์จะไลฟ์ไหมอาจจะไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าอาจจะถ่ายเป็น vlog ไว้ค่ะแต่ถ่ายเป็น vlog แล้วตัดให้ดู บอกว่าดูจากเสียงที่แม่ขำเมื่อกี้ก็รู้เลยว่าขายสวย หนูขายสวยนะคะทุกคน Is this for filming the drama? No, this is for the content today. I have a content with พี่ปอเปียะ พี่พี the creative. สวัสดีค่ะ บอกวันนี้ดูเป็นคนหนูเกาหลี ภูมิแพ้เหมือนกันใช่ไหม ช่วงนี้ภูมิแพ้อาจจะหนักกันนิดนึงเพราะว่าแบบฝุ่นเยอะจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นถ่ายละครค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้มาไลฟ์ให้ดูลุคตอนเช้านะ เพราะว่าหนูต้องตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เพราะว่ากองนัดเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะได้ดูแบบเป็น เบื้องหลังออกมามากกว่า
เจน เช็ดเองเลย อืม
วันนี้วันนี้
เก็บเก็บได้เก็บเก็บรู้เลยรู้เลย
ส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ เป็นโควิดด้วยเป็นภูมิแพ้ด้วยโอ้หนักเลย ของหนูเป็นภูมิแพ้
ใช่ใช่
ทุกคนไม่ทำงานกันหรอคะ นี่เก้าโมงเช้าเวลางานนะวันนี้วัน
วันเสาร์
อ๋อวันนี้วันเสาร์โอเคไม่ทำงานโอเคสบายใจละ <laughs> นึกว่าทุกคนหนีงานกันอีกแล้ว อยากให้ไลฟ์กับพี่ไข่เหรอต้องรอว่างตรงกันก่อนเดี๋ยวไลฟ์ Do you wear contact lenses now? Or your vision is really just clear? <laughs> I don't really wear contact lens. กินข้าวหรือยังยังค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินแต่งตัวแต่งหน้าให้เสร็จก่อน พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บกินปั๊บปากหลุดแต่งใหม่
วนไปก็อยากกินอะไรช่วงนี้จะได้สั่ง
อันยอง
ปิ้ง
อยู่ที่ทำงานแล้วเห็นไหมมีคนทำงานวันเสาร์ Are you feeling any better or still unwell? I'm feeling a little better already. Thank you.
ผมขึ้นไปนี่คือตลกเลย
ทำงานทำงานโอเคใครทำงานก็สู้ๆนะคะวันนี้หนูก็ทำงานเหมือนกันเป็นกำลังใจให้กันและกันละกันนะคะวันนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเช่นกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีของหนูแต่ว่าของพี่ๆช่างอันนี้ไม่แน่ใจละ อ่ะผัวหน้าดูผัวหน้าเท่ากับคุณแม่ ทำงานไปดูหมอไปดูหมอนี่คือดูดวงไม่ใช่ห้ามเอาอีกละเผยอีกละหนูขายสวยนะคะวันนี้ <laughs> So early. Good morning to Good morning, Tricia. Are you still sleeping? Yes. <laughs> You can tell, right?
ไม่เห็น
นอนฟังเสียงพี่หมอไม่อยากตื่น
สีเขาบอก
ได้ให้นอนเล่นอีกแป๊บหนึ่ง
ดังอยู่
เมื่อคืนไม่ได้ไปอะค่ะจริงๆเมื่อวานแบบ อยากไปแต่ว่าด้วยแบบ คือเดี๋ยวหนูมีงานสองวันติดใช่ไหมค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วเมื่อวานอีกวันหนึ่งมันก็จะหนักแต่ว่าถามว่า มันก็อยากอยากไปแหละแต่เราบังเอิญเมื่อวานไม่สบายด้วยก็ไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นวันยมยมพักผ่อนไปหนึ่งวัน
ไม่รู้
วันนี้มีจริงๆช่วงเช้าอ่ะคิวเราคือมีถ่าย cover มีอัด cover เพลงนะคะ แล้วก็ ตอนบ่ายมีถ่ายคอนเทนต์พี่ปอเปียะค่ะแล้วก็ตอนเย็นเป็นไลฟ์ของของ Lenista Clinic นะคะ Lenista เป็นสปอนเซอร์ ท่านหนึ่งของของกองแกรนด์มุกดาหารเรานะคะก็ตอนเย็นเดี๋ยวก็เจอกันได้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนเหมือนกันนะคะ
ไม่เคยไปเพิ่มให้
แล้วเขาเน้นขายขำขายแปลกขายสวยนิดหน่อยขายสวยมาก่อนได้ไหมล่ะขายสวยเยอะๆหน่อย เยเนส เยเนสเย็นนี้เธอจะมาหาฉันไหมเธอบอกเธอจะมาหาฉัน อ๋อเราอยู่หน้างานหรอเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานไปไม่ไหวจริงๆแต่ว่าเกาะจอดูอยู่ตลอดเลยนะ อ่ะทักทายทุกคนนะคะ โอ้ยแล้วทุกคนหลบหนีออกจากหนูหมดเลย
ให้หนูคุยอยู่คนเดียวให้หนูคุยคนเดียวเลย
ไม่มีใครอยู่กับ เธอฉันยังไม่ได้ตอบไลน์ฉันขอโทษเดี๋ยวฉันตอบนะ
รอฟังมุกคุณหมอ
เราฟังมุกเหรอคะต้องมีคนเล่นมุกกับหนูก่อนหนูถึงจะช็อตเขาได้ หนูเป็นการไฟฟ้านครหลวง ทักค่ะทักเช่นกันค่ะสวัสดีนะคะ Hope you have a complete rest last night. Last night, take care of yourself. Thank you. You too, take care of yourself. You didn't go live. Yeah, last night I didn't go live. I was like having a little allergy, so I, I cannot really go on live.
ไม่ผมน้อง
ตื่นหรือยังตื่นตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว
อืมอืม
ใช่ยาเนส
อืม ไหนวะเออใช่อันเนี้ย
ยาเนสเดี๋ยวตอบ
เออ ใช่
ฉันเป็นคนชอบดองไลน์ฉันขอโทษทำไมเธอไม่โทรหาฉันล่ะเธอโทรหาฉันก็รีบรับเลย สนใจไปดูเนสแสดงลิเกไหมเดี๋ยวให้ยาเนสมาแสดงให้ดูที่บ้านเลยค่ะ รักนะรักเหมือนกันนะคะ เห็นไหมหนูก็ไม่ได้ช็อตทุกคนเห็นปะ คนที่หนูตอบดีๆก็มี คนที่โดนช็อตส่วนใหญ่เป็นแอดมินนะคะ นะดูป่วยๆอยู่เลยดีขึ้นแล้วค่ะมันเป็นภูมิแพ้อะทุกคน ถ้าหนูจะทำยังไงกับฝุ่นดีคะ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพี่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ไปงานสกลเหรอวันนี้ไม่ได้ไปค่ะวันนี้แบบ มีคิวถ่ายงานทั้งวันเลย นักดองนักช็อตอันดับหนึ่ง
ไม่อยาก
หน้าน้องนิดเดียว
หลอกตัวเองว่าเป็นหมอกทุกวันอ๋อไม่หมอกค่ะควันล้วนๆเลยค่ะฝุ่นเอยควันเอยไม่ใช่หมอกเนาะ <laughs> เราหลอกตัวเองไม่ได้จริงๆค่ะ หายใจเข้าไปทีหนึ่งก็คือแบบแห้งผากไปหมดแล้ว ใช่ ไม่ร้องก็ท่องเนื้อเพลงเอา ไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว เป็นคนโคราชแต่เชียร์มุกดาหารขอบคุณนะคะ
เออต้องใส่เสื้อคอเต่าจริง
ไม่ผิดเลย
อืม
เชียร์ได้เชียร์ทุกคนเชียร์กันหลายๆคนก็ได้
อืม
แอดมินขายทำหน้าที่ดีมาก
หนาวมาก เกาหลีหนาวมาก
ที่นี้หนักมาก
เกาหลีหนาวมาก
ใช
น้องหมอใส่เสื้อคอเต่าอยู่
่ ฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม สวัสดีตอนเช้านะคะ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าหนูยังนั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้พี่ๆเขาจะหนีหนูกันไปหมดนะคะ เดี๋ยวไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ แวะมาทักทายยามเช้านิดหน่อยนะคะ พอเป็นพิธี สักสิบห้ายี่สิบนาที เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันต่อช่วงเดี๋ยวถ้าไปถึงบ้านพี่เก่งเราไม่มีอะไรทำอ่ะจะไลฟ์นะคะไลฟ์เพื่อให้พี่เก่งตื่น <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะวันนี้แบบ long day จริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันจะพยายามมาไลฟ์เรื่อยๆระหว่างวันนะคะ Have a good day ทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะบ๊ายบาย